พบกับผมนะ Shorty Bluejova กับ Journey Renewed คำภีร์แฟนตาซี คลิปที่แล้วเราได้มีการรีวิวระบบเกมเบื้องต้นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยเราจะรวบรวมคำถามที่พบบ่อย 2 ประเด็นด้วยกันครับ ประเด็นแรกคือเรามีตัวละครตัวเนี้ยเราควรจะจัดทีมอย่างไรดี ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือการดันค่าพลังเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมของเรานั่นเองครับว่ามีเทคนิคอะไรบ้างไหม และในขณะเดียวกันก็มีตัวละครเข้ามาใหม่ด้วยครับเป็นระดับ SSR นั่นคือปีศาจกระดูกขาวนั่นเองนะครับเป็นธาตุไฟสาย Assassin นะครับก็ขอบอกเลยว่างานดีสุดๆครับเราจะต้องรีบมาหากันให้ได้ในช่วงนี้ครับเพราะว่ามันมีระยะเวลาอยู่ด้วยงั้นเราไปเปิดกาชาปองตามหาปีศาจกระดูกขาวกันก่อนเลยกันละกันครับปีศาจกระดูกขาวจะอยู่ด้านขวาบนตรงนี้นะครับจะอยู่ในกิจกรรมแม่มดกระดูกขอฝนเราก็จะเจอตู้ของปีศาจกระดูกขาวครับแต่ว่าจะต้องใช้ตู้ที่เป็นแผ่นหยกแบบนี้ถ้าเกิดไม่มีกดตัวบวกด้านบนก็ได้เขาก็จะมีบอกว่าเราสามารถไปซื้อได้ที่ไหนบ้างนั่นเองนะครับนั่นแหละพอมีตัวเสร็จแล้วก็ลุยกันเลยก็แล้วกันครับซึ่งเกมนี้ดีตรงที่เขาการันตี50ใบแน่นอนได้ SSR นะครับจัดไปดูซิ ได้ใครเอ่ยมา อุ้ยไม่มีสีทองเลยแม่ไม่เป็นไรข้าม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 ถ้าเป็นลิงสีทองเราจะไม่ข้ามนะครับแต่เกมนี้การันตีอยู่แล้วไงเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็ได้ รอบนี้ยังไงครับ มาแล้วครับผมแค่20ใบเท่านั้นแต่ว่าจะตรงตู้หรือไม่รอดู หุย ใช่ปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ยใช่ครับผมสวยขนาดนี้ได้แล้วครับผมปีศาจกระดูกขาวและถ้าเกิดว่าชอบตัวละครนี้มากๆแนะนำให้เปิดหาอีกนะครับเพราะว่าเราจะต้องใช้ตัวซ้ำๆกันเพื่อทำให้ตัวละครเก่งขึ้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดู skill ทั้ง3ท่าของเธอเลยกันละกันนะครับท่าแรกก็เหมือนโจมตีปกติแต่ว่าเขาจะมีเอฟเฟกต์ในเรื่องของการทำให้ค่าดำเนินการของตนเองเพิ่มขึ้นพูดง่ายๆคือทำให้ turn ของเขาเร็วขึ้นนั่นเองครับส่วน skill ที่2บูชาวิญญาณครับอันนี้โจมตีไปแล้วจะทำให้ศัตรูติด debuff แตกแยกด้วยครับและถ้าเกิดว่าศัตรูติด debuff แตกแยกเนี่ยแล้วโดนเราจัดการได้นะครับ skill เนี้ยก็จะทำให้โดนหลายเป้าหมายมากขึ้นคือเดิมทีมันจะไม่ได้โดนทุกเป้าหมายไงอ่ะเดี๋ยวลองใช้ให้ดูก็ได้อ่ะ เห็นไหมมันจะโดนแค่แนวตั้งนะครับแค่นี้เองนะครับถ้าเกิดว่าเราจัดการศัตรูที่ติดสถานะได้ก็จะทำให้มันโดนทั้งหมดนั่นเองครับแล้วสถานะเนี้ยมันคืออะไรใช่ไหมถ้าเกิดเราโจมตีย้ำเข้าไปที่คนเดิมครับเขาจะมีการระเบิดเสียเลือดมากกว่าปกติใช่ไหมครับแล้วเท่านั้นไม่พอนะครับความสามารถนี้มันยังมีเรื่องของการห้ามฮิวด้วยก็คือทำให้ศัตรูไม่สามารถฟื้นฟู HP ได้นั่นเองครับส่วน skill ultimate ครับพูดตรงๆอ่านภาษาไทยแล้วไม่เข้าใจครับเลยเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษโอเคอันนี้รู้เรื่องขึ้นเยอะเลยครับก็คือเขาจะโจมตีเป้าหมายเดียวก่อนนะครับสมมติผมเลือกตรงนี้ใช่ไหมเขาก็จะโจมตีตรงนี้เสร็จปั๊บความเสียหายที่เกิดขึ้น 70% จะถูกโจมตีใส่ตัวที่ยืนอยู่ด้านหลังหรือในแนวเดียวกันด้วย นอกจากนี้ยังมีความสามารถเสริมที่น่าสนใจ 2 อย่างครับอันแรกเลยคือเจาะเกราะครับผมถ้าเกิดว่ายิ่งศัตรู Max HP สูงกว่าเรามากขึ้นเท่าไหร่เราจะยิ่งเจาะเกราะศัตรูได้แรงมากขึ้นเท่านั้นครับคือเริ่มต้นเนี่ย 9% สูงสุดอยู่ที่ 90% เลยนะครับนั่นหมายความว่าตัวนี้เหมาะกับการตีบอสมากๆครับเพราะว่าบอสเนี่ยเลือดเยอะกว่าเราแน่นอนนะครับและก็เยอะกว่าเราเยอะด้วยแต่ว่าโบนัสที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่เกิน 350% ของพลังโจมตีของเรานะครับส่วนอีก buff หนึ่งคือเพิ่มพลังโจมตีให้เรา 50% นะครับงั้นเดี๋ยวลองใช้ดูเลยกันละกันเดี๋ยวจะเล็งตัวนี้นะลองดูไป เป็นไงครับ โคตรสวยเลย skill ของตัวละครนี้ครับ เห็นไหมมันจะมีการสร้าง damage กระจายไปหาคนนี้ด้วย แต่ก็จะเบากว่าคนแรกตามที่เขาเขียนไว้เลยเนาะส่วน buff เพิ่มพลังโจมตี 50% ก็มาติดอยู่ที่ตัวเราเรียบร้อยแล้วนะครับ และก็จะอยู่เป็นเวลา 2 turn ทีนี้เรามาดูเทคนิคการจัดทีมบ้างดีกว่านะครับ จริงๆแล้วเราสามารถคลิกเข้าไปดูที่รายละเอียดของแต่ละคนได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมชอบคนนี้มากๆนะครับ ผมก็เข้าไปดูรายละเอียดของตัวละครได้ และดูคำสั่งกลยุทธ์ตรงนี้ ในนี้เขาจะมีบอกละเอียดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นชุด costume ควรใส่เซตอะไรนะครับ อาวุธวิเศษเนี่ยควรจะใส่อะไรนะครับ มีบอกเป็นเปอร์เซ็นต์เลย อันนี้คือผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ส่วนใหญ่เขาใส่อะไรกันนั่นเองนะครับ รวมไปถึงการจัดทีมแนวหน้าควรมีใครบ้าง แนวหลังมีใครบ้าง ซึ่งอันนี้ผมเข้าใจหลาย ๆ คนนะว่าช่วงแรกเราอาจจะไม่ได้มีตัวละครเยอะขนาดนี้หรอก เราอาจจะมาดูทีมที่เป็นทีมรองนะครับที่ไม่ได้ใช้ตัวละครที่เก่งมากนัก หรือไม่ก็จัดทีมโดยเอาตัวอวย หรือว่าตัวที่เราสามารถอัปเกรดไปได้สูงๆเป็นหลัก ซึ่งเรื่องพวกนี้ก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะครับ คือมันเป็นแค่ guideline ไง หลายคนอาจจะมีทรัพยากรไม่เท่ากันใช่ไหมครับ และในทีมปัจจุบันของผมเนี่ยจัดอย่างนี้เลยครับผม มีใครบ้างไปดูครับ มีตือโป๊ยก่ายเป็นสายแทงธาตุลมนะครับ ผมจะเอาไว้ยืนหน้า แล้วก็มีเงี่ยมล่ออ๋องนะครับผมไม่รู้อ่านชื่อถูกป่ะนะ คนนี้เป็นธาตุแสงนะครับ ก็เป็นสายแทงเหมือนกันก็จะยืนหน้า ต่อมาปีศาจแมงมุมคนนี้เนี่ยโจมตีค่อนข้างรุนแรง แล้วก็เวลาตายเนี่ยสามารถเกิดได้รอบหนึ่งด้วยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือหุ่นดีครับชอบสวยดีครับ ส่วนแนวหลังก็จะมีปีศาจเขาทอง อันนี้ผมชอบมากตรงนี้ว่าเขามี skill หมู่2ท่าเลยทำให้แบบศัตรูถูกตรึงด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็เลยชอบใช้คนนี้มาก แล้วจะมีวานอนหกหูนะครับ ก็เป็นคู่ปรับของเฮงเจียนะครับ ตัวนี้ตีเป้าหมายเดียวแรงมาก และก็มีการตีเบิ้ลด้วยนะ บางทีตีเสร็จปั๊บกระโดดเข้าไปตีซ้ำอะไรเงี้ยก็มีด้วย แล้วก็ท่านเทพหนำเก๊กนะครับผม คนนี้เนี่ยเป็นสาย heal นะฮะ สามารถที่จะชุบชีวิตคนอื่นๆได้ด้วยนั่นเองครับ จะสังเกตเห็นว่าผมไม่ได้จัดตามที่เกมเขาแนะนำเพราะว่าผมจัดตามความชอบแล้วก็ตัวละครที่มีเป็นหลักนะครับ อีก 2 อย่างที่ควรดูไว้ก็คือเรื่องของระบบแพ้ทางชนะทางนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาธาตุเดียวลงไปหมดเนี่ยอาจจะไม่ work ก็ได้ยกเว้นแสงกับมืดโอเค2ธาตุเนี่ยมันสามารถลงได้เยอะ แต่ว่าตัวละคร2ธาตุเนี่ยหาค่อนข้างยากถ้าเทียบกับอีก3ธาตุที่เหลือ อีกอย่างหนึ่งที่ควรดูไว้เลยก็คือสายของแต่ละตัวละครนั่นเองนะครับ คือเราไม่ควรเอาสายเดียวกันลงไปหมดเลยนะครับ แล้วเกมนี้มีสายอะไรบ้างใช่ไหมก็จะมีสายแท้งหรือว่าผู้ปกป้อง อันนี้ก็คือพวกที่มีพลังป้องกันสูงควรยืนแนวหน้า แล้วก็จะมีนักรบนะครับ พวกนี้ก็คือสายสมดุลครับ โจมตีก็ดี ป้องกันก็ได้นิดหน่อยนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ถึกเท่าสายแท้งอะไรแบบนั้นนะครับ อาชีพเนี้ยจะสามารถยืนได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลย แล้วก็จะมีผู้ฟื้นฟูนะครับ คนนี้ก็คือเป็นผู้กล้าสายฮิวนั่นเองนะครับ คอยเติมเลือดหรือว่า buff ให้กับคนอื่นๆได้ครับ ซึ่งก็จะสามารถจัดได้ทั้งแนวหน้าแนวหลัง ส่วนสายต่อมาคือ support นะครับ สายนี้ก็จะมีเรื่องของการ debuff ศัตรูให้อ่อนแอลง แล้วก็ buff พวกสหายด้วย และที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งเลยคือออกก่อนชาวบ้านเขาเป็นประจำเลยนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมสังเกตตีผมเนี่ยปีศาจเขาทองจะออกไปก่อนเป็นคนแรกเลยครับ อาชีพต่อมาเป็นนักเวทครับ นักเวทเนี่ยโจมตีแรงมากครับ โดนเป็นหมู่ด้วยครับ บางตัวละครก็มีความสามารถในการควบคุมหรือว่า debuff ค่อนข้างสูงด้วยนะครับ และอาชีพสุดท้ายคือจอมโจรครับอาชีพนี้คือ DPS ค่อนข้างเยอะและมีความเร็วค่อนข้างเยอะด้วย ก็จะออกก่อนชาวบ้านเขานะครับบางทีออกก่อน support ด้วยซ้ำไปครับซึ่งจอมโจรเนี่ย DPS นี่เรียกได้ว่าสูงมากๆเลยครับสูงกว่าอาชีพอื่นๆครับแต่ว่าตัวเองก็มีความบางอยู่ด้วยเช่นเดียวกันครับอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงถ้าท่านผู้ชมไม่มั่นใจว่าตัวไหนเนี่ยคืออาชีพอะไรในความจริงแล้วด้านขวาบนของแต่ละตัวละครจะมีบอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นสายอาชีพอะไรนะครับส่วนด้านซ้ายบนก็คือเป็นธาตุอะไรนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างการต่อสู้ทีมของผมบ้างครับก็คือคนแรกที่เปิดเลยคือปีศาจเขาทองครับผมจะใช้ ulti ไปก่อนเลยนะครับเพื่อที่จะทำการโจมตีหมู่แล้วก็ debuff ศัตรูด้วยครับผมเป็นไงเนี่ยโดนพันธนาการกันไปหลายคนเลยส่วนคนที่ 2 ที่จะออกก็คือเป็นราชินีแมงมุมนะครับผมอันนี้ก็โจมตีหมู่เหมือนกันครับค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียวเชียวครับผมคนต่อมาจะเป็นเฮงเจียไม่ใช่เฮงเจียขอโทษวานอนหกหูนะครับอันนี้โจมตีเป้าหมายเดี่ยวอย่างรุนแรงครับก็เลือกได้เลยว่าจะตีใครครับที่สว่างขึ้นมานะไม่สามารถตีคนข้างหลังได้ครับงั้นก็ตีคนนี้ก่อนแล้วกันครับ ถ้าโชคดีก็จะมีการออกไปโจมตีเบิ้ลครับผมแต่ว่าศัตรูตุยไปก่อนครับไม่เป็นไรครับผมส่วนต่อมาพี่สายแทงคนนี้ครับก็จะมี skill ที่ buff พวกเดียวกันทำให้ศัตรูเนี่ยโจมตีใส่ไม่ได้นะครับก็คือ damage skill ไร้ผลไปเลย1 turn ครับส่วนคนต่อมาคือตือโป๊ยก่ายนะครับคนนี้ก็จะใช้ skill หมู่เหมือนกันครับแล้วก็มีโอกาสยั่วยุศัตรูให้มาโจมตีเขาด้วยครับซึ่งก็ค่อนข้างดีเลยเพราะว่าตือโป๊ยก่ายเป็นสายแทงนั่นเองครับส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นสาย heal หรือว่าสนับสนุนครับซึ่ง turn แรกเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำอะไรเพราะว่ายังไม่มีใครเลือดลดก็ตีธรรมดาไปก่อนครับผมเป็นไงโดนโจมตีหนึ่งครั้งแต่ว่าเลือดไม่ลดนะครับเนี่ยเลือดไม่ลดเลยเห็นไหมเพราะว่าเป็นความสามารถของพี่คนนี้นั่นเองครับผมบรรยากาศการต่อสู้ของทีมผมก็จะราวๆนี้ครับใครที่มีทีมในดวงใจแล้วก็แวะเวียนมาเล่าสู่กันฟังได้นะ ทีนี้เรามาพูดถึงการดันค่าพลังของทีมเรากันบ้างดีกว่านะครับผมคำถามแรกเลยที่ผมเจอก็คือทำไมเลเวลมันไม่ขึ้นหมายถึงเลเวล ID อ่ะคือเกมเนี้ยมันจะมีเพดานเลเวลอยู่ด้วยนะครับดูหลอดตรงนี้ก็ได้ถ้าเกิดว่ามันตันแล้วเลเวลไม่ up นะครับท่านผู้ชมต้องไปทำการอัพฉายาก่อนก็คือคลิกบริเวณนี้ก็ได้ เขาก็จะมีบอกเงื่อนไขในการอัพขั้นนะครับว่าจะต้องทำอะไรมาก่อนเช่นเลเวลต้องถึงเท่าไหร่ผ่านภารกิจบทที่เท่าไหร่นะครับเราถึงจะสามารถเลื่อนฉายาและก็จะทำให้ max level ของตัวละครสามารถที่จะอัปเกรดไปได้ไกลขึ้นนั่นเองครับ ส่วนที่ 2 ก็คือการอัปเกรดตัวละครนะครับโดยปกติแล้วเราจะอัปเกรดแค่ 6 ตัวละครก็เพียงพอแล้วนะครับผมคือเกมเนี้ยมันจะมีระบบกังวานกังวานคือระบบดึงเลเวลนั่นเองนะครับเขาจะดูว่า 6 ตัวละครของท่านผู้ชมเนี่ยตัวละครไหนเลเวลต่ำสุดก็จะเอาตัวนั้นเป็นฐานนะครับแล้วพอเราเอาตัวละครใส่เข้ามาในระบบนี้ปั๊บเลเวลก็จะเท่ากับตัวละครที่เป็นฐานทันทีเลยอย่างในกรณีของผมคือเลเวล50ส่วนตัวไหนที่เราคิดว่าเราไม่ใช้แน่ๆแล้วเราก็สามารถ reset ก็ได้นะอย่างเช่นผมจะไม่ใช้วานอนหกหูและจะไปใช้หงอคงตัวจริงอะไรเงี้ยก็สามารถใช้คำสั่ง reset ได้โดยเกมนี้จะไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับกด reset ได้เลย ส่วนต่อมามันคือการอัปเกรดตัวละครครับก็สามารถใช้คำสั่งฝึกฝนได้เลยนะครับแต่ว่าเวลาอัปเกรดเนี่ยมันจะสลับกันระหว่างการอัปเกรดกับการเลื่อนขั้นนะครับอันนี้ผมอัปเกรดจนเลเวลตันแล้วเขาก็จะให้เราไปเลื่อนขั้นก่อนไม่งั้นจะอัปเกรดถึงเลเวล60ไม่ได้วิธีก็ง่ายๆกดตรงนี้เลยก็ได้เขาก็จะมีบอกว่าเรา drop ไอเทมชิ้นเนี้ยจากด่านไหนบ้างนะครับด่านเนี้ยผมเคยผ่านไปแล้วมันเลยสามารถใช้คำสั่งกวาดล้างได้เลยแบบรวดเร็วครับผมทีนี้พอหาของครบแล้วก็กดเลื่อนขั้นไปได้เลยนะครับคราวนี้ก็จะอัปเกรดถึงเลเวล60 ได้แล้วเราก็เอาพวกไอเทมพวกนี้ยัดเข้าไปได้เลยและถ้าเกิดว่าเลเวลยังไม่ 60 ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ไปฟาร์มหาจาก dungeon ฟาร์มทรัพยากรได้หรือคลิกเข้าไปเลยก็ได้เขาก็จะมีบอกว่ามัน drop มาจากที่ไหนก็กดผ่านด่านไปได้เลยแบบรัวๆครับผม ทีนี้พอเลเวล60นะครับท่านผู้ชมก็ทำเหมือนเดิมเลยแต่ว่าคราวนี้ผมยังทำไม่ได้ครับเขาบอกว่าให้เราไปอัปเกรดฉายาก่อนจำได้ใช่ไหมครับที่ผมเล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้ว่าทำไมเลเวลมันไม่ขึ้นก็เพราะว่าเรายังไม่ได้อัปเกรดฉายาครับซึ่งมันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับส่วนต่อมาเป็นการเลื่อนขั้นนะครับอันนี้สำคัญมากเลยถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมได้ตัวละครที่ท่านผู้ชมอวยหรือว่าจะเล่นแน่นอนอยู่แล้วเนี่ยการไปเปิดกาชาปองแล้วให้ได้ตัวละครซ้ำเป็นอะไรที่สำคัญมากๆและเกมเนี้ยกาชาปองก็ดีดีตรงที่ว่าเราสามารถเลือกได้เลยว่า6คนที่เราอยากได้มากกว่าปกติเป็นใครบ้างแต่น่าเสียดายมันไม่สามารถเลือกธาตุแสงกับธาตุมืดได้ไงผมก็เลยเอา2คนเนี้ยมาใส่ไว้ก่อนเพื่อรองรับในอนาคตนั่นเองครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเปิดกาชาปองโชว์อีกรอบนึงเลยเป็นยังไงบ้าง ผมจะการันตีภายใน50 roll นะครับผมรอบนี้ไม่ได้นะครับเราจะรู้ได้ไงว่าได้สีทองเราจะต้องเจอลิงจ่อที่เป็นสีทองนั่นเองครับเดี๋ยวรอดู ได้สีทองว่าเอ่ยไม่ใช่ก็ข้ามครับผมเห็นไหมเนี่ยไม่มีสีทองเนาะ ตั๋วหมดแล้วครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมซื้อให้มันเปิดได้อีก30ใบกันละกันซื้อเรียบร้อยแล้วก็อัญเชิญกันต่อได้เลยครับดูซิสีทองมายังมายัง มายังยังไม่มาครับผมแหมไม่เป็นไรครับต่ออันนี้รอบที่40แล้วนะ ถ้าได้รอบนี้ก็จะดีมากครับได้ไหมอ้าวได้แล้วนี่เห็นไหมลิงจ่อสีทองครับแล้วก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นใคร โอ้ ก็คือปีศาจเขาทองนั่นเองครับคนนี้ผมใช้อยู่ด้วยนะครับเมื่อกี้เปิดกระชับปองซ้ำได้พอดีเลยใช่ไหมเราก็เอาตัวละครเนี่ยมาเลื่อนขั้นเลยครับอันนี้ผมเลื่อนขั้นไปเยอะแล้วนะเห็นไหมมีลูกไฟสีรุ้งขึ้นมา2ดวงแล้วครับมันก็จะทำให้ความสามารถมากขึ้นด้วยเนาะ พอเราเลื่อนขั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไปดูที่ด้านซ้ายบนจะมีคำสั่งชะตาชีวิตนะครับอันนี้ก็คือเอาไว้อัปเกรดพวก passive ต่างๆนะครับเพิ่มความสามารถให้กับเราหรือแม้กระทั่งเพิ่มความสามารถให้ skill ของเราได้ด้วยนะครับอันนี้ก็อัพได้เลยครับผมหลังจากนั้นให้กลับไปที่ข้อมูลก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมมันจะมีคำสั่งพรสวรรค์เด้งขึ้นมาด้วยนะครับอันนี้ก็คือเอาไว้อัพ status เพิ่มเติมนั่นเองซึ่งถ้าเกิดเราไม่อยากจะคิดมากก็ให้เกมเขาแนะนำก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีสายในใจเช่นอยากจะออกเร็วกว่าใครแน่ๆก็อาจจะอัพความเร็วไปสุดหลอดเลยก็ได้ครับแล้วค่อยไปว่ากันอีกทีว่าจะเอาอะไรต่อเช่นอัตรา critical ครับจะได้ตี cri ง่ายขึ้นหรือว่าพอ cri แล้วอยากจะให้ damage มากขึ้นก็มาเลือก damage critical อะไรแบบนี้เป็นต้นครับ ส่วนต่อมาเป็นระบบ costume นะครับ อันนี้เนี่ยในคลิปที่แล้วผมไม่ได้พูดถึงเพราะว่าผมยังเล่นไปไม่ถึงนั่นเองครับ costume หามาจากไหนท่านผู้ชมจะต้องเล่นไปถึงประมาณบทที่ 7 หรือบทที่ 8 ก่อนนะครับ มันจะมีเมนูใหม่งอกขึ้นมาในระบบท้าทายครับ เมนูที่ว่านั้นก็คือบำเพ็ญฟ้าดิน กิจกรรมเนี้ยจะเป็นลักษณะของการต่อสู้กับบอสครับ บอสเขาจะมาแค่เพียงตัวเดียวเลย และเขาก็มีบอกล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วว่า เราจะได้รับไอเทมที่เป็นเซตอะไรบ้างนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองไปสู้ดูสักรอบ 2 รอบกันแล้วกัน คือการต่อสู้กับบอสเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นะ เราเอาตัวละครที่โจมตีเดี่ยวแรงๆมาเยอะๆก็จะดี เพราะว่าบอสเนี่ยเขามาตัวเดียวครับเขาไม่ได้เรียกลูกน้องเรียกอะไรมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ท่าหมู่มันก็อาจจะไม่ได้คุ้มค่าสักเท่าไหร่นะครับดูอย่างตี้ผมก็ได้ครับมีโจมตีเป้าหมายเดียวแค่ตัวเดียวคือวานอนหกหูครับก็เลยอาจจะใช้เวลาในการต่อสู้กับบอสเล็กน้อยครับเพราะบอสนี่เลือดเยอะเหลือเกินครับ พอชนะเสร็จปั๊บเราก็จะได้รับไอเทมมานะครับผมรวมไปถึงเงินและก็ของสำหรับการอัปเกรดพวก costume เหล่านี้ด้วยนะครับ และการต่อสู้กับบอสอ่ะมันจะเป็นชั้นๆด้วยนะยิ่งชั้นสูงๆเนี่ยบอสก็ยิ่งเก่งของที่เราจะได้ก็จะยิ่งมีระดับที่มันดีขึ้นดีขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับและถ้าเกิดว่าเราไปชั้น 5 ไม่ไหวอะไรเงี้ยไปชั้น 4 ไม่ไหว เราก็อาจจะย้อนกลับไปที่ชั้นก่อนหน้านี้ และใช้คำสั่งกวาดล้างก็ได้ครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการดูแอนิเมชันการต่อสู้ ทีนี้กลับมาที่คำสั่ง costume นะครับเราใช้คำสั่งสวมทั้งหมดเลยก็ได้นะครับคือเกมเนี้ยเขาวิเคราะห์มาให้เรียบร้อยแล้วครับว่าตัวละครเนี้ยควรใส่สายอะไรเห็นไหมใส่สายว่องไวหรือว่าสายเติมเลือดใช่ไหมครับกดได้เลยเขาก็จะใส่ของที่มีให้เราเลยทันที และอย่าลืมเรื่องของเซตนะครับคือท่านผู้ชมจะต้องใส่เซตเดียวกัน 2 ชิ้นขึ้นไปนะครับผมไม่งั้นมันก็จะไม่ได้รับเอฟเฟกต์ของเซตนะครับและมันสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับสำหรับการตีบวกผมแนะนำให้ตีบวก9เลยครับเพราะว่าถ้าเกิดเราตีบวก9เนี่ยเราจะได้รับ status รองเพิ่มขึ้นมาอีก1อย่างก็ต้องไปลุ้นกันไปว่าจะได้อะไรนะครับส่วนวัตถุดิบก็เมื่อกี้ชี้ให้ดูเลยใช่ป่ะนี่มันจะเป็นผลึกสีส้มๆหรือไม่ก็ใช้ไอเทมที่เราคิดว่าเราไม่ใช้แล้วก็ได้นะครับลองเสริมแกร่งดู ได้โบนัสป้องกันครับก็ถือว่าตรงสายเนาะเพราะว่าพี่คนนี้เขาเป็นสายแทงพอดีแล้วก็อย่าลืมไปอัปเกรดทุกชิ้นส่วนนะและผมอยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งเลยคือถ้าเป็นสีเขียวอะยังไม่ต้องอัปเกรดก็ได้ครับมันเสียดายไงเราไปอัปเกรดสีฟ้าขึ้นไปอะไรเงี้ยจะดีกว่าครับ ส่วนอันสุดท้ายคืออาวุธวิเศษนะครับอันนี้เคยอธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับคืออาวุธวิเศษเนี่ยเราสามารถหาได้จากการเปิดกระชับปองด้วยนะแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่รู้ใช่ไหมว่าแต่ละตัวละครควรใส่อะไรนะครับเราอาจจะไปดูที่รูปตัวละครก่อนว่าเขาถืออาวุธอะไรแล้วก็จำหน้าอาวุธไว้ครับแล้วเราก็จะได้ไปเปิดหากันและกาชาปองของเกมนี้นะก็มีให้เราเลือกอีกแล้วครับท่านว่าท่านผู้ชมอยากจะได้อาวุธของใครเป็นพิเศษแต่ถึงแม้ผมจะบอกว่าอาวุธนี้เป็นของใครก็จริงนะแต่คนอื่นก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับขอแค่เขามีสายเดียวกันนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยเป็นสาย Assassin ใครก็ตามที่เป็น Assassin ใส่ได้หมดไม่จำเป็นจะต้องเป็นวานอนหกหูนะครับอ่ะไหนๆก็ไหนๆละเปิดกาชาปองดูหน่อยดิ อันนี้ข้ามรัวๆเลยแล้วกันนะครับโอ้โหรอบแรกก็ได้เลยหรือสุดยอดจริงๆเลยครับ ได้อุปกรณ์มาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมติดตั้งให้ตัวละครนะครับและมันยังสามารถอัพเลเวลได้ด้วยเหมือนตัวละครเลยครับพอเลเวลตันเสร็จปั๊บหาของมาเลื่อนขั้นแล้วเราก็จะสามารถอัปเกรดเลเวลขึ้นไปได้อีกเรื่อยๆนั่นเองครับส่วนอาวุธชิ้นไหนที่เราเปิดมาได้เกิน1อันนะครับเราสามารถเอามาหลอมรวมเข้าด้วยกันได้นะครับก็คือใช้คำสั่งเสริมแกร่งเหมือนเดิมแล้วก็ไปที่เลื่อนขั้นแล้วก็เลือกไอเทมที่เราได้ซ้ำมาเป็นวัตถุดิบนะครับลูกไฟก็จะลุกขึ้นมา status และ skill หรือความสามารถก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยและอีกอย่างหนึ่งที่ดันค่าพลังของตัวละครเราได้ครับให้ไปดูด้านซ้ายตรงนี้ครับเนี่ยที่เป็นคัมภีร์ครับผมมันจะมี2เมนูนี้ครับเมนูแรกเนี่ยเวลาที่ท่านผู้ชมได้ตัวละครใหม่มามันจะสามารถเอามาลงทะเบียนได้และจะได้รับ status เพิ่มเติมรวมไปถึงตัวละครที่เรามีการอัปเกรดเพิ่มดาวมาก่อนอันนี้ก็สามารถเลื่อนขั้นได้นะครับผมกดเลื่อนขั้นด่วนไปเลยก็ได้ครับเราจะได้รับ status โบนัสเพิ่มเติมแบบถาวรครับส่วนคัมภีร์ที่อยู่ข้างๆกันครับอันนี้ก็จะคล้ายๆเมื่อกี้แต่ท่านผู้ชมจะต้องมีตัวละครที่เกี่ยวข้องกันเยอะๆก่อนครับและก็ต้องมีการอัปเกรดดาวเขาขึ้นไปเยอะๆเราถึงจะสามารถรับ buff โบนัสได้เพิ่มเติมครับผม พอเราอัปเกรดครบทุกอย่างแล้วครับเราก็ลองไปท่องโลกตะลุย dungeon เพิ่มเติมดูซิว่าเราผ่านด่านไหวหรือยังนะครับถ้ายังไม่ไหวอีกนะครับก็แนะนำว่าให้ปล่อยเวลามันไปใช้คำนี้ได้เลยนะปล่อยเวลาไปครับรอให้พลังงานมันขึ้นมาจะได้เอาพลังงานไปลงคอนเทนต์ต่างๆในเกมและให้กลับไปที่บ้านด้วยด้านล่างในบ้านเนี่ยจะมีการผลิตทรัพยากรให้เราแบบเกมแนว idle เลยครับก็แค่มารับที่ฟางฉุนนะครับพอดีผมรับไปเรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะต้องรอเวลาสักหน่อยครับเราก็จะได้รับทรัพยากรมาเพิ่มเติมแล้วนะครับผมและเราก็วนเล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไปเปิดกระชับปองไปอัปเกรดไปตะลุยด่านวนๆกันไปเรื่อยๆได้เลยครับผม งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันครับไว้มีโอกาสเจอกันได้ใหม่กับ Journey Renewed คำภีร์แฟนตาซีใครที่สนใจเกมนี้แล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะ